Kowai Shashin คือเกมจากทีมพัฒนาสัญชาติญี่ปุ่นในชื่อ Media Entertainment ที่มีคอนเซปต์ของเกมด้วยการให้ผู้เล่นทำพิธีกรรมไล่ผีผ่านรูปถ่ายติดวิญญาณของจริง โดยตัวเกมได้วางจำหน่ายบนเครื่องเล่น Playstation 1 และในเฉพาะญี่ปุ่นเท่านั้น อาจจะฟังดูเป็นเกมสยองขวัญที่มีแค่คอนเซปต์น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์เบื้องหลังของการสร้างเกมนี้น่าสนใจกว่าเยอะ และวันนี้ Thailand Game Show จะนำเรื่องราวที่ว่ามาเล่าให้ฟัง Media Entertainment ได้รับโจทย์มาว่าอยากจะได้เกมผีที่พลิกวงการ ซึ่งทั้งทีมก็ได้ประชุมกันจนได้คอนเซปต์ออกมาว่า ตัวเกมจะให้ผู้เล่นสวมบทบาทจำลองเป็นหมอผี คอยปัดเป่าวิญญาณร้ายออกจากรูปถ่าย และมันจะต้องเป็นรูปถ่ายที่ติดวิญญาณของจริง ขออธิบายแทรกก่อนนะครับว่าตามความเชื่อของญี่ปุ่น รูปถ่ายที่ติดวิญญาณจะเป็นเหมือนกับการผนึกสิ่งชั่วร้ายเอาไว้ ซึ่งหากไม่ทำพิธีกรรมไล่วิญญาณร้ายออก คนที่อยู่ในรูปจะประสบพบเจอเข้ากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด คือจะมีอันเป็นไป กลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อนะครับ เมื่อคอนเซ็ปต์พร้อมแล้ว ทีมพัฒนาเลยทำการเฟ้นหารูปถ่ายติดวิญญาณต่างๆ ไม่ว่าจะติดป้ายประกาศ บอร์ดบนเว็บไซต์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งคอลัมน์บนหนังสือพิมพ์ ซึ่งพวกเขาก็ได้มาในจำนวนหนึ่ง แต่เมื่อนำไปให้ผู้กำกับของเกมตรวจสอบ เขาก็กลับปัดตกรูปทั้งหมดไป ด้วยเหตุผลที่ว่าแต่ละภาพมีความน่ากลัวไม่เพียงพอ ทีมพัฒนาเลยติดต่อไปยังนิตยสารสยองขวัญเล่มหนึ่ง และได้แนะนำให้รู้จักเข้ากับหมอผีท่านหนึ่ง ที่มีรูปถ่ายติดวิญญาณของจริงเก็บไว้กับตัว ซึ่งหมอผีก็ตกลงที่จะนำรูปถ่ายให้กับทีมงาน แต่ในรูปจำนวนหนึ่ง หมอผียังไม่ได้ทำพิธีกรรมใดๆ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความสยองขวัญที่ทีมพัฒนา Media Entertainment กำลังจะได้พบเจอ ผู้กำกับของเกมไฟเขียวทันทีหลังจากที่ได้เห็นรูปถ่ายที่หมอผีให้กับทีมงาน เพราะแต่ละใบมีความน่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งมันจะต้องสร้างความรู้สึกขนลุกขนพองให้กับผู้เล่นได้อย่างแน่นอน แต่ในระหว่างที่ตัวเกมกำลังพัฒนาอยู่นั้น เรื่องราวแปลกประหลาดก็ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อหนึ่งในทีมกราฟิกเกิดอาการชักจนต้องส่งเข้าโรงพยาบาล ถัดมาไม่นาน ทีมงานที่รับหน้าที่ test เกม อยู่ดีๆก็หั่นนิ้วโป้งทั้งสองข้างทิ้ง และหมดสติจนต้องหามส่งเข้าโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน แต่พอเขาตื่นขึ้นมา ก็กลับตกใจที่ได้เห็นนิ้วโป้งทั้งสองข้างของตัวเองหายไป ยิ่งพัฒนาเกมไปเรื่อยๆ ทีมงานก็ยิ่งพบเจอเข้ากับเหตุการณ์แปลกๆ จนเมื่อเห็นว่ามันมีความผิดปกติเกินไป พวกเขาจึงต้องรวมหัวกันปรึกษาหาสาเหตุ ซึ่งหลายคนก็ลงความเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เป็นเพราะรูปถ่ายติดวิญญาณเหล่านี้ โดยเฉพาะกับรูปที่ใช้เป็นด่านที่ 6 และ 8 พวกเขาจึงต้องหาทางหยุดเหตุการณ์ร้ายๆนี้ซะ โดยการตามหาพระและหมอผีเข้ามาขับไล่วิญญาณออกจากรูปถ่ายเหล่านี้ และในทางการพัฒนาตัวเกม พวกเขาก็ได้สร้างปุ่ม skip ให้กับด่านที่ 6 และ ในที่สุดตัวเกมก็ออกมาเสร็จสมบูรณ์ แต่เรื่องราวสยองขวัญดูจะยังไม่มีทีท่าว่าจะจบลง เพราะในวันหนึ่งกลับมีคนพบศพของผู้กำกับของเกมที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ผูกคอตายที่ศาลแห่งหนึ่ง ซึ่งมันคือสถานที่เดียวกันกับภาพถ่ายที่ถูกนำมาใช้ในเกมนี้ อีกทั้งช่วงเวลาถัดมาไม่นาน หัวหน้าทีมพัฒนาก็หายตัวไป และถูกพบตัวอีกครั้งในสภาพไร้วิญญาณ แขวนคออยู่ในห้องน้ำของสถานีรถไฟแห่งหนึ่ง ซึ่งสถานีแห่งนั้นก็เป็นหนึ่งในภาพถ่ายที่ถูกนำไปใช้ในเกมนี้เช่นเดียวกัน และนี่คือเรื่องราวเล่าขานของเกม Kowai Shashin